มาค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาทำคัพเค้กกัน
เริ่มต้นด้วยการตีวิปครีมทิ้งไว้ตั้งแต่เมื่อคืน
นี่เป็นการทำคัพเค้กครั้งแรกของเราเลยนะ ก็ไม่ได้เตรียมอะไรไว้ล่วงหน้าเลย คิดอยากจะทำก็ทำ เมื่อลูกสาวขอมาแม่ก็จัดให้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะตีวิปครีมให้ตั้งยอดนะทุกคน แล้วก็เอาไปแช่ไว้ในตู้เย็น พอถึงช่วงเช้าเราก็จะมาแต่งภายในถ้วยคัพเค้ก เราจะแต่งภายในแก้วด้วยซอสช็อกโกแลตรองก้นแก้วด้วยวิปครีม
และ
เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะใส่แป้งเค้กลงไปนะคะ ปิดท้ายด้วยวิปครีมชั้นบนสุด ต่อมาเรามาแต่งหน้าเค้กด้วยดอกไม้กินได้กันค่ะ ดอกไม้ที่เราเก็บมาล้างน้ำทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะ นี่ก็ตกแต่งตามชอบเลยค่ะ ชอบแบบไหนสไตล์ไหนจัดไปเลย เวลาเราได้ทำอะไรแบบนี้ใจฟูมากๆเลยทุกคน เหมือนได้ฝึกสมาธิไปในตัว ได้ทำอะไรที่พิเศษให้กับคนที่เรารัก อาจจะไม่ได้หรูหราดูแพง แต่มันก็คือความสุขทางใจที่แม่คนหนึ่งทำให้ลูกสาวในวันพิเศษของเขา วันเกิดปีนี้แม่ก็ขอให้หนูเป็นเด็กดี ตั้งใจเรียนหนังสือ เป็นคนดีของสังคมไม่สร้างความเดือดร้อนให้ใคร แม่รักหนูมากๆนะ น้องโยอิ